จิตนี่แหละสวรรค์ก็อยู่ในนี่ นรกก็อยู่ในนี่โยมคิดสร้างบุญ สร้างกุศลถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานข้าวน้ำโภชนาอาหารเหล่านี้แหละเป็นนิมิต นิมิตแห่งบุญที่ท่านทั้งหลายได้สร้างไว้แล้วไม่มีสูญหายตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ แม้แต่ว่าร่างกายเราจะถูกเผาผลาญด้วยพระเพลิงเป็นขี้ฝุ่นขี้เถ้าไปแต่ไม่ทำลายบุญเรา บุญทำลายไม่ได้บาปก็เช่นเดียวกันบาปก็ทำลายไม่ได้ ไฟก็ทำลายบาปไม่ได้ ไฟก็ทำลายบุญไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครทำบุญก็ได้บุญทำบาปก็ได้บาป ได้บุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำดีชอบแล้วประกอบในกุศล ขอจิตอันเป็นกุศลและมงคลนี้ จงเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยแผ่ไปให้ไพศาล ถึงดวงวิญญาณของพ่อแม่ญาติพี่น้องสา